สวัสดีครับพบกับครูตั๋วเช่นเคยครับวันนี้ครับเราก็จะมานะครับพูดคุยนะครับเกี่ยวกับหลักการนะครับในการฝึกจำโน้ตคอในคอกีตาร์เนาะหรือว่าจำโน้ตในสายหรือจำโน้ตในช่องนั่นเองนะครับหลักการง่ายๆวันนี้ครูตั๋วนะครับขึ้นหัวข้อว่าต้องจำโน้ตสายนี้ให้ได้ก่อนเพื่อนะครับแสดงว่าสายที่เราจะต้องจำนะครับให้เป็นหลักการตายตัวเลยทุกคนต้องเล่นและก็จำให้ได้คือสายดังต่อไปนี้ก่อนนะครับเช่นหนึ่งเลยนะครับเอามาดูเนาะครูตั๋วจะให้เริ่มจำจากสายที่6ก่อนนะครับอ่ะมาดูเนาะสายที่6ของกีตาร์คืออะไรครับคือสายนี้สายบนสุดเนาะ สายนี้นะครับก็คือสายเบสหรือสายใหญ่ที่สุดนะครับมันจะอยู่ใกล้ตาเราที่สุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่สายนี้นะครับครูตั๋วจะให้จำเป็นช่องนะครับ ตามหลักการของ diatonic ง่ายๆอ่ะทีนี้ครูตั๋วขออนุญาตนะครับวางกีตาร์แล้วก็ขออธิบายหลักการคร่าวๆก่อนดังต่อไปนี้เนาะ มาดูนะครับ เราเริ่มนะครับจำจากโน้ตสายนี้ก่อนนะสาย6เนาะสาย6คือโน้ตตัว E เดี๋ยวจะพามาไล่นะครับทีนี้ต่อไปครับจำสายเปล่ามาด้วยนะครับสายเปล่าสาย6คือโน้ตตัว E ต่อไป ช่องที่1นะครับช่องที่1คือช่องนี้นะ คือโน้ตตัว F ช่องนี้คือโน้ตตัว G ช่องนี้คือโน้ตตัว A ช่องนี้คือโน้ตตัว B ช่องนี้คือโน้ตตัว C นะครับช่องนี้คือโน้ตตัว D และช่องนี้คือโน้ตตัว E นะสังเกต fret 12 กับ fret 0นะครับตรงนี้ fret 0นะ ก็คือสายเปล่านั่นเองหรือ open นะครับ open นะครับ0กับ12มันจะเป็น fret เดียวกันนะครับไม่ใช่มันจะเป็นสายช่องเดียวกันนะครับสายที่มีชื่อช่องเดียวกันนะครับ มันจะเขาเรียกว่า octave เนาะนะครับฟาซอนลาทีโดเรมีนะครับในตรงนี้จะยังไม่ให้จำ flat กับ sharp นะจะยังไม่ให้จำ flat กับ sharp เอาไล่อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเวลา flat sharp เราจะได้รู้นะครับหลักการปั๊บต่อไปให้จำสาย5คือสาย A นะ5คือ A นะครับช่อง2คือ B 3คือ C นะครับ4คือ D E นะครับ7นะครับ F นะครับ G แล้วก็ตรงนี้นะครับ A นะครับเอาจำแค่2สายนี้ก่อนหลักการง่ายนะ ทีนี้พอจำได้แล้วนะครับ F ถ้าเลื่อนขึ้นมันคือ F sharp จำไว้นะเลื่อนขึ้นคือ sharp ถ้า B เลื่อนลงก็คือ flat จำแค่นี้นะครับเราจำต่อนะเลื่อนขึ้นนะครับกูตัวเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน เลื่อนขึ้นคือขึ้นเข้าหาตัวเรานะครับเลื่อนขึ้น คือ sharp นะครับเลื่อนลง ลงมาหาคือแฟลตนะสมมุตินะครับครูตั๋วอธิบายอย่างนี้ A ถ้าเลื่อนขึ้นตรงนี้1ช่องนะครับเข้าหาตัวเราคือ A sharp กลับกันนะครับถ้า A เลื่อนลงมาตรงนี้คือ A flat นะครับ โอเคไหมทุกตัวเลยนะครับ จำลักษณะโน้ตที่มันไม่เหมือน diatonic ไม่ใช่ chromatic ก่อนนะครับให้จำหลักการแบบนี้ง่ายๆก่อนทีนี้ หลักการจำเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับครูตั๋วมีอีกหนึ่งสิ่งที่จะให้ทุกคนจำได้นั่นคือจะต้องจำควบคู่กับคอร์ดนะครับจะต้องจำควบคู่กับคอร์ดทางนี้นะครับ มาดูนะครับคอร์ดที่ตัวได้แนะนำให้ทุกคนได้จำนะครับเพื่อให้ลิงก์กับหลักการนะครับอยู่ในสายนะครับจำนวนในสายมันจะมี2รูปแบบฟอร์มนะครับ1ก็คือตำแหน่ง root สายที่6ตรงนี้นะ root สายที่6ตรงนี้ นะครับคือสายตำแหน่ง root สายที่6ต่อไปครับอันที่2คือตำแหน่ง root สายที่5 5ก็คือเวลาเรากดคอร์ดสาย5เราจะรู้ว่าโน้ตตัวนั้นอยู่ช่องนั้นคือโน้ตคอร์ดอะไรนะครับเช่นเดียวกันกับโน้ตที่อยู่บน root สายที่6ช่องนั้นคือโน้ตตัวอะไรเราจำแทนนะโน้ตสายนะครับที่ open string อยู่นะครับ ที่อยู่บนสาย6นั่นเขาเรียกว่าโน้ต root นะครับโน้ตที่อยู่บนคอกีตาร์ช่องนี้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 นะครับบนสายบนช่องเขาเรียกว่าโน้ต root ในสาย5นะครับเราแยกมานะ step ที่2นะครับทีนี้ครับมาดู ครูตั๋วจะไล่ root จาก root สายที่6ก่อนนะครับจะเริ่มไล่ root จาก root สายที่6ก่อนดูนี่ครับสาย6นะครับจะเอาฟอร์ม major มาใส่คือฟอร์ม F major นะครับตัวนี้คือฟอร์ม F นะตามจริงนะครับครูตั๋วไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับให้จำเป็นฟอร์มก่อนอันนี้คือฟอร์ม major อันนี้คือฟอร์ม minor นะครับตัวอย่างเช่นถ้าเรากดตรงนี้ช่องที่1นะครับตรงนี้ช่องที่1ตรงนี้นะครับมันจะเป็น F major โดยปริยายทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตำแหน่ง root หรือว่าตำแหน่งคอร์ด F ตรงนี้นะครับมันเป็นตัว F เราก็เลยจำง่ายๆว่าเราจะจำ root ตัวนี้นะครับในตำแหน่งสายช่องที่1สายที่6นะครับคู่กับคอร์ดเพื่อให้มันจำง่ายขึ้นอ๋อเมื่อไหร่ที่เรากด F ปั๊บ เราก็จะไม่ลืมว่า F มันอยู่ช่องหนึ่งนะ เราจะเอาหมายเลขกำกับมันก็คืออ๋อทำไมตรงนี้ต้องเป็นช่องหนึ่งเพราะว่านี่ไง root มันบอกว่ามันเป็น F ช่องหนึ่ง โอเคไหมครับ F มันเป็นตำแหน่ง root ช่องหนึ่งก็คือ F อยู่ช่องหนึ่ง นะครับหรือโน้ต F อยู่ช่องหนึ่งเวลาเราเล่นเพราะว่าคอร์ดอีกด้วยนะมันจะเป็นประโยชน์2ทาง1เราจะจำคอร์ดได้นะครับคอร์ด F มันอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไง root กับ2ครับ power chord ที่เราเล่นเนี่ย เป็นคอร์ดล็อกนะใส่เสียงแตกนะครับ นี่คือประโยชน์2ทางในการฝึกจำคอร์ด2สายนี้นะครับต่อไปครับถ้าเราเลื่อนขึ้นเอาฟอร์มนี้นะครับเอานิ้วกลางออกเนาะ F major เอานิ้วกลางออกตามฟอร์มที่2คือฟอร์มล่างตัวนี้นะครับไม่มีนิ้วกลางแล้วดึงนิ้ว2ออก มันก็จะเป็นฟอร์ม minor นะครับสังเกตง่ายอันนี้คือ F minor นะครับ ทีนี้ครับเราอยากได้คอร์ดอื่นครับเราแค่เลื่อนตำแหน่ง root ไปตามสิ่งที่เราจำนะครับสมมุติเลื่อนฟอร์ม F major หรือ F minor เลื่อนไปช่อง3ก็จะได้คอร์ด G อะไรครับ G major ถ้ากดอย่างนี้ก็จะได้ G minor มาพิสูจน์ครับ F เลื่อนมาอีก3ช่อง F F sharp G ตรงนี้ก็จะได้ G major ถ้าเอานิ้วกลางนิ้วนี้ออกปุ๊บ ก็จะได้ G อะไร G minor ทันทีนะครับต่อเลยนะต่อเลยนะต่อไปครับเลื่อนไปช่องที่5ก็จะได้ตำแหน่ง root สาย6คือโน้ตตัว A นะครับ G 3 4 5 ตรงนี้เป็น A เอานิ้วกลางออกตรงนี้เป็น A minor A major A minor โอเคนะครับต่อไปเลื่อนนะครับ A sharp นะครับเลื่อนไปช่อง7ครับเป็นตำแหน่ง B นะครับ5 6 7นะครับ ตรงนี้ B อะไร B major เอานิ้วกลางออก B minor นะครับตามรูทเลยต่อไปครับเลื่อนไปอีกหนึ่งช่อง7ไป8นะครับ7 8เป็นโน้ตตัว C เนาะนะช่อง8เป็นโน้ตตัว C ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ C major เอานิ้วกลางออกเป็น C minor นะครับต่อไปครับเอา root เลื่อนไปนะครับช่องที่10นะครับ9 10คือตรงนี้นะครับ9 10จะได้โน้ตตัว D นะครับถ้าเรากดฟอร์มนี้ก็จะได้ D อะไรครับ D major ถ้าเอานิ้วกลางออกตรงนี้จะได้ D อะไร D minor นั่นเอง นะครับต่อไปครับเลื่อนไปครับ เราเลื่อนไป fret 10แล้วเลื่อนไป fret ที่12นะครับ10 11 12ได้คอร์ดอะไรครับตอนนั่ง ตัวนี้มันล้วงยากนิดนึงครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ชายเว้าไม่ใช่ cutaway อย่างนี้เนาะมันก็จะกดยากนิดนึง ตัวนี้คอร์ด E นะครับคอร์ด E major ถ้าเอานิ้วกลางตรงนี้ออกยกปุ๊บก็จะได้ E อะไรครับ E minor โดยปริยายนะครับทีนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถจำอีกได้แบบหนึ่งก็คือจำเป็น power chord ก็ได้นะครับ power chord ก็คือกดสายนี้ นะครับตัว F มันเป็นโน้ตคู่5เนาะแล้วก็คู่กับตัว C นะครับไล่ไป F G A B C นะครับคู่5เราไล่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ G power chord จะไม่มี major และ minor นะมันจะเป็นคอร์ดตรงๆเลย A B C D E นะครับหรือว่าเราจะกลับมาไล่แบบแรกก็ได้ก็คือ F G A B C D C D E นะครับต่อไปก็ไล่เป็น minor F minor G minor A minor B minor C minor D minor E minor นะครับก็จำให้ได้นะครับไม่ยากเลยนะครับก็แค่จำโน้ตในสาย root แล้วก็เอาคอร์ดในตำแหน่ง root สายที่6ตรงนี้นะครับทั้ง2ฟอร์มนะครับเอามาใส่นะครับต่อไปนะครับอันดับที่2นอกเหนือซะจากมันจะได้ major นะครับแล้วก็ minor แล้วมันยังจะได้ major 7แล้วก็ minor 7ด้วยนะ เช่นกูตัวจับคอร์ด major 7ก่อนนะครับ dominant 7โทษทีไม่ใช่ major 7นะ M7 คือ dominant 7อย่างนี้นะ แล้วกดนะครับ F นะครับหรือ F major นั่นเองนะครับเอานิ้วก้อยออกนิ้วนี้ออกนะ มันจะได้ F7 แบบนี้ลักษณะขออนุญาตใช้ pick นิดนึงนะครับ F major F7 นะครับ G major G 7นะครับ A major A7 นะครับ B major B7 นะครับ C major C7 นะครับ C dominant 7 นะ D major D dominant 7 และ E major นะครับ E dominant 7 นะครับ แล้วก็อันที่2มันก็จะได้ minor แล้วก็ minor 7 นะครับเช่นเราขึ้นต้นด้วย minor minor 7 G minor G minor 7 เสียงจะต่างกันอยู่นะครับ A minor A minor 7 B minor B minor 7 A C minor C minor 7 D minor D minor 7 แล้วก็ E minor E minor 7 นะครับนี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ขออนุญาตนะครับดูไฟไมค์กระพริบน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ รบกวนแอดมินครับ แอดมินถอดไมค์ให้หน่อย ถอดไอ้สวิตช์ไมค์น่าจะทานหมดเนาะ ถอดไมค์ตัวข้างล่างเลยลูก ใช่ ดึงเลยจับแน่นๆแล้วดึงออก ตึ๊ดออกไหม โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จไว้สักครู่ขออนุญาตชาร์จนะครับ เผื่อได้ใช้เนาะพอดีครูตั๋ว อากาศมันร้อนนะครับก็เลยลืมชาร์จไว้นะครับเมื่อวานก็ ใช้ถ่ายทั้งวันนะครับอ่ะ โอเคเนาะ มานิดนึงครับทีนี้พอเราได้ฝึกแล้วนะครับ เราได้ทั้ง major นะครับ minor แล้วก็ major 7 minor 7 major แบบ dominant 7 นะโทษทีนะครับแล้วก็ minor แบบ minor 7 นะครับแสดงว่า1 root ทีนี้1 root ตำแหน่ง root position เราจะได้กี่คอร์ดครับ1 2 3 4แค่เราจำคอร์ดเดียวนะครับเราจำ F major คอร์ดเดียวนะครับหรือจำหนัง F คอร์ดเดียวที่เดียวก็ได้จะ4นะครับ เรามาจำอีกนะครับได้กี่คอร์ดครับ8แล้วเรามาจำ A อีก4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28เราได้28คอร์ดเลยนะครับเราจำโน้ตสายเดียวได้28คอร์ดนะครับจำโน้ต E R ตำแหน่ง root ในสายที่6จำสายเดียวนะ E F G A B C D E ได้28คอร์ดนะครับมานับดูมันใช่28คอร์ดไหม1 2 3 4นะครับต่อไปครับ5 6 5 6 7แล้วก็8 9 10 11 12 13 14 15 12 13 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27คอร์ดนะครับใช่หรือเปล่านะครับมันได้อย่าง4 1 2 3 4 5 6 7 7 4 28ตัวที่28คอร์ดพอดีนะครับ ทีนี้เหมือนกันนะครับถ้าเราจำคอร์ด A ล่ะตำแหน่ง root สาย A มาอยู่ตรงนี้เนาะ root สาย5นั่นเอง root สาย5นะทีนี้นะเปลี่ยนฝั่งนะฝั่งนี้เราเรียนไปแล้วได้28คอร์ดนะครับมาดูครับพอ เรามาเริ่ม root สาย5เราก็จำ step เดิมไว้นะครับ root สาย5ก็เริ่มจาก B เนาะ B นะครับ C D E F ครับ G A นะครับเริ่ม A จบ A A นะครับ B C นะครับ D E F G A นะครับเริ่ม A ก็จบ A นะครับทีนี้ครูตัวอยากให้จำมันมีลักษณะการจำแบบ2อย่างครูตัวเริ่มจำจาก B ก่อน B คืออะไร B อย่างนี้เนาะ นะครับหรือว่าจำแบบ C ก่อนก็ได้นะครับถ้าจำแบบ C มันจะได้รู้สายนี้ครับ เราจะต้องกดอย่างนี้ครับ อันนี้คือ C major ต่อไปถ้า C7 ล่ะC major 7เนาะถ้า C7 จับอย่างนี้ครับ กดตัวขอเติมตรงนี้นิดนึงนะครับมันอาจจะตกไปเนาะ โทษทีนะครับ1แล้วก็นิ้ว4ตรงนี้ ถ้าเรากดไป คอร์ดนี้ C major คอร์ดที่1ถ้าเลื่อนไปครับ C อะไร เป็น C7 นะครับ C แบบ2ตรงนี้ D D แบบ2 D7 E แบบ2 E แบบนี้เนาะ E7 นะครับ F นะครับ F7 G นะครับ G7 D G A A7 แล้วก็ C ครับสุดท้าย A สุดท้าย B ครับ มันจะล้วงลึกนิดนึงครับ A นะครับB แล้วก็ B7 นะครับตามจริงมันก็ได้2รูปแบบ2ฟอร์มนะแต่แบบนี้ก็ได้นะครับ A นะครับ B อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ครูตัวอยากให้เริ่มหลายๆฟอร์มนะครับตามจริงฟอร์มนี้ก็ กดได้นะครับ C นะครับ D E F G A B นะครับต่อไปอยากได้เป็น ฟอร์มแบบ7นะครับหรือว่า dominant 7ต่อไป นับดูก็จะได้เหมือนกันนะครับหลักการเห็นไหมครับต่อไปฟอร์มถัดไปก็คือฟอร์ม minor เราได้ major กับ major 7ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น minor นะครับ minor คืออะไรคือยกตัวอย่าง A minor นะครับต่อไป A minor 7เห็นไหมครับ1กับ2นะครับ A minor A minor 7แค่เอานิ้วกลางออกเนาะต่อไปครับเลื่อนมาครับช่องที่2ตัวนี้ B เอานิ้วกลางนิ้วก้อยออก B minor 7เห็นไหมครับเลื่อนไปครับ C ครับช่อง3 C minor ตรงนี้ก็จะได้ C minor 7เลื่อนไปช่อง5 D ครับ D minor เอานิ้วก้อยออกเป็น D minor 7เลื่อนไปช่อง7ครับ E minor ครับ นิ้วกลางออก E minor 7เลื่อนไปช่อง8ครับ F ครับ เอานิ้วก้อยออกเป็น F minor นะครับต่อไป เลื่อนไปครับ G ครับ เลื่อนออกเป็น G minor 7 นะครับ ต่อไปเลื่อนไปเป็น 12 A minor ตรงนี้นะ เอานิ้วก้อยออกเป็น A minor 7 นะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเนาะทีนี้มาทวนนะครับ มาทวนนิดนึงนะครับ เวลาจำคอร์ดนะครับครูตัวอยากให้จำนะครับ เป็นช่องเป็นช่องไป ช่อง 1 F ท่องนี้ก็ได้ช่อง 2 G ช่อง 3 G ต่อไป A B นะครับ C D แล้วก็ E นะครับ fret 12 กับ fret open string หรือ fret 0เนี่ยมีค่าเหมือนกันนะครับโน้ตเหมือนกันแต่อยู่คนละ octave นะครับ ต่อไปสาย 5 ครับจำสองสายนี้ก่อน 5 คือ A นะครับ open คือ A นะครับ มาช่อง 2 คือ B ช่อง 3 C ช่อง 4 D ช่อง 5 E ช่อง 6 F ช่อง 7 G ช่อง 8 A นะครับ ต่อไปก็แบ่ง 4 คอร์ดนี้นะครับ ฟอร์มคอร์ดไปจับนะครับ เช่น F ก็เป็น F F minor นะครับ ถ้าเป็น A ก็ A หรือว่าเป็น C ก็ C นะครับ เลื่อนไป C7 นะครับ D D7 E E7 E F นะครับ E F G A B C นะครับ ก็ได้หมดนะครับ ก็ minor A minor B B minor 7 C C minor 7 D D minor 7 E E minor 7 F F minor 7 G G minor 7 A A minor 7 นั่นเองนะครับ ถ้าเอา4คูณ4นี่28บวก20คูณ28ก็ประมาณสัก56นะครับ ประมาณ5 56คอร์ดนะที่เรากดจำแค่2สายนะ ได้56คอร์ดนะครับ สำหรับวันนี้คงไม่งงเนาะนะครับ เดี๋ยวครูตั๋วนะครับจะ write นะครับ อันนี้แนวตั้งเนาะอันแนวตั้งแล้วก็มีแนวนอนเดี๋ยวครูตั๋วอัดไว้อยู่อัดสำรองไว้อยู่นะครับ ไฟล์ที่มันสมบูรณ์นะไฟล์ที่มันเห็นกระดานชัดเจนนะครับ ส่วนไฟล์ ที่ write ก็อาจจะเห็นกระดานแล้วก็ มือครูตั๋วได้กดนะครับ แต่ไม่เห็นมือดีดนะ เดี๋ยวจะลงให้ทั้ง2ไฟล์นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูตั๋วเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้ากับไลน์หน้าครับ วันนี้ครูตั๋วขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฝึกกีตาร์นะครับ แล้วก็ครูตั๋วฝากนิดนึงนะครับเกี่ยวกับคอร์สที่ครูตั๋วจะเปิดสอนนะครับ คอร์สฟรีเรียนกีตาร์ด้วยตัวเองนะครับ ประมาณ 30 ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็ครูตั๋วได้อัดคลิปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรออีกทีว่าเราจะเริ่มเรียนกันวันไหนนะครับ เดี๋ยวครูตั๋วจะมาประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ คลิปเสร็จหมดแล้วนะครับ เอกสารเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือเฉพาะผู้เรียนแล้วก็ตั้งกลุ่มนะครับ ว่าเราจะไปอยู่กลุ่มไหนดีนะครับ จะสร้างเป็นกลุ่มสาธารณะหรือกลุ่มปิด เดี๋ยวรอคำตอบจากครูตั๋วอีกทีหนึ่งครับ ขอปรึกษาแอดมินก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ อากาศก็เปลี่ยนแปลงครับ พายุก็เข้าก็ระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า EP หน้า ขอบคุณครับ